สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นจะมากับคลิป Pick a Card นะคะ เออ pick คลิป Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเวลาที่สบตากันเขารู้สึกยังไงนะคะ คุณอาจจะบังเอิญสบตากับคนรักของคุณ สบตากับคนที่คุณแอบชอบ สบตากับคนที่คุณแบบ คุยคุยอยู่นะคะ แต่คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าเออในสายตาของเขานะคะ ซ่อนอะไรอยู่ ซึ่งวันนี้นะคะนุ่นจะให้ไพ่ไขคำตอบให้คุณ แต่นุ่นบอกไว้ก่อนนะคะ มันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูไว้เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็คลิปทุกคลิปของนุ่นนะคะ สามารถได้ดูได้ทุกเพศนะคะ ไม่จำกัดเพศเนาะ อ่าวันนี้นุ่นจะมีไพ่คุณเลือกทั้งหมดสองกองนะคะ เป็นสีม่วงเหมือนกันทั้งคู่เลย เป็นสีม่วงนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สอง หนึ่ง สองนะคะ อ่าให้คุณหลับตานะคะ แล้วอธิษฐาน เวลาที่สบตากันเขารู้สึกยังไง น่าจะเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตอ่านไพ่กองแรกเลยแล้วกันเนาะ นุ่นขอเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ Six of Cups Devil สี่เหรียญ Thank you พลังงานของเขาเนี่ยเป็นคนที่ เอ่ออาจจะเป็นคนที่ เหมือนมียังมีความเป็นเด็กนะคะ อายุยังน้อยนะคะ หรือบางคนอายุมากแล้วก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่นะคะ เป็นคนที่เหมือนมีเสน่ห์เฉพาะตัวนะคะ ดูเซ็กซี่นะคะ เป็นคนที่แบบ ดูเจ้าเล่ห์นะคะ บางครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เวลาใครเห็นมักจะหลงเสน่ห์คนคนนี้นะคะ เออแล้วก็เขาเป็นคนที่ เก็บเงินเก่งนะคะ ชอบเก็บเงินนะคะ เป็นคนประหยัดนะวางมีการวางแผนในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวใหญ่มีพี่น้องเยอะก็ได้นะคะ ชอบธรรมชาติชอบไปเที่ยวปิกนิกนะคะ หรือชอบสถานที่ธรรมชาติเที่ยวป่าเขาภูเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เขาเองเนี่ย เป็นคนที่ครอบครัวเนี่ยน่าจะอบอุ่นในระดับหนึ่งคืออาจจะมีญาติเยอะนะคะ มีพี่น้องเยอะนะ เหมือนแบบว่าเป็นครอบครัวที่ ค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะคะ เขาเป็นคนทำอะไรเขาจะวางแผนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน เขาอาจจะเป็นคนที่เออดูแลคนในครอบครัวก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่หาเงินให้กับคนในครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเวลาที่สบตากันนะคะเขารู้สึกยังไงนะคะ เด็กถือเหรียญ สองดาบ Nine of Cups แปดดาบ เวลาที่สบตากันเขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกถึง ความไม่มั่นใจ ความสับสนอะไรบางอย่างอะค่ะ เขาไม่รู้ว่า คุณเนี่ย กรณีที่คุณอาจจะแบบไม่ได้รู้จักกันโดยตรง หรือเคยเจอกันผ่านๆนะคะ บ้าง เขารู้สึกว่าใช่ไหม ใช่คนที่เขารู้จักไหม ใช่คนนี้ไหม ใช่เราไหมนะคะ หรือถ้าเป็นคนที่แบบไม่ได้เจอกันนานแล้ว เขาก็มีความลังเลว่าใช่คุณหรือเปล่านะคะ เออเขามีความรู้สึกว่า เหมือนมีความสับสนนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่เก็บอาการนะคะ เขาจะเป็นคนที่ไม่แสดงออก เป็นคนที่นิ่งๆนะคะ ภายใต้แบบ หน้าเฉยๆของเขาอะแต่ในภายในใจเขาอะเขารู้สึกดีใจนะ เหมือนแบบมีความชื่นชมชื่นชอบเราอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันถูกเก็บซ่อนไว้เนาะ เขาเก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะคะ ในการสบตากันเนี่ย เขารู้สึกว่า เขารู้สึกเหมือนแบบ ลังเลใจสับสนน่ะ เหมือนแบบ เหมือนแบบถูกต้องมนน่ะค่ะ มีความรู้สึกแบบ เฮ้ย ชอบ ชอบอะ มีความรู้สึกแบบ อยู่ๆก็แบบแวบชอบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ในความรู้สึกที่เขาแบบสบตากับคุณนะ แบบรู้สึกแบบสับสนขึ้นมาทันที รู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ย มันใช่หรอ ความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า หลังจากที่สบตากันแล้วเนี่ย เขาคิดจะทำอะไรนะคะ สามดาบ ห้าไม้เท้า High Priestess และ Empress เขารู้สึกหลงเสน่ห์คุณเนาะ พอหลังจากสบตากันไปแล้วเนี่ย แต่เขาไม่กล้าทำอะไรอะค่ะ เขากลัวเสียใจ เพราะคุณอาจจะเป็นคนสวย คนดูดีนะคะ แล้วสายตาของคุณอะมันเหมือนซ่อนอะไร มันดูลึกลับ มันดูน่าค้นหานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ตาสวยมากก็ได้นะคะ หรือวันนั้นคุณดูดี ดูสวย ดูหล่อเขารู้สึกว่าเขาอยากแบบว่าค้นหาคุณ อยากเรียนรู้คุณมากกว่านี้ แต่เป็นการแอบเรียนรู้นะ เขาจะไม่แสดงออกใดๆอะค่ะ จะไม่พุ่งตรงหรือว่าแสดงท่าทีว่าเฮ้ยเขาสนใจเขาชอบนะ แต่เขาอาจจะแบบไปหาข้อมูลคุณเงียบๆนะคะ เพราะอะไร เพราะเขากลัวเสียใจค่ะ แต่เขาอะชอบคุณแน่นอน พอหลังจากสบตาแล้วก็แบบตกหลุมรัก ตกหลุมเสน่ห์ของคุณทันทีเลยอะวันนั้นคุณอาจจะดูดีมาก คุณอาจจะสวย คุณอาจจะหล่อ คุณอาจจะแต่งตัวดี หรือว่าสายตาคุณอะมันดึงเสน่ห์อะสายตาคุณมันมีเสน่ห์ มันทำให้เขาหลงไหลอะค่ะทำให้เขาอยากรู้จักคุณเพิ่มหลังจากเนี้ย รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเจออีกอยากรู้เรื่องราวของคุณอะว่าคุณเป็นยังไง คุณมีแฟนไหมคุณแบบมีใครสนใจเยอะไหมมีใครจีบคุณหรือยังเขากลัวว่าเฮ้ยถ้าคุณมีเจ้าของแล้วว่าเขาต้องอกหักแน่เลยนะคะ อันนี้เขาคิดไปถึงขนาดนั้นเลยนะ ก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเวลาที่สบตากันเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกเหมือนจะหลงหลุมรักตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยล่ะ ก็แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากค้นหาคุณมากขึ้นด้วยนะคะ ยังไงนุ่นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักครั้งนี้แล้วกันเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทาสแตมป์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เออ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์นุ่นมาได้นะคะ หรือดูรายละเอียดใต้คลิปด้วยนะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะวันที่กองที่สองนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเวลาที่สบตากันเขารู้สึกยังไงนะคะ เออ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ เออแล้วก็ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์นุ่นได้นะคะ หรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นุ่นขอเช็คลักษณะของเขาก่อนนะ Chariot นะคะเขาอาจจะเป็นต่างคนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนนะคะ หรือเป็นคนที่มีภาษาที่แตกต่างกับคุณ หรือเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะสี่ดาบเขาเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะเออดูนิ่งๆดูเย็นชานะคะ เจ็ดเหรียญเป็นคนที่ชอบในการทำงานชอบเก็บเงินนะคะ มีความพยายาม แต่เรื่องของความสัมพันธ์จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเอ่อลงมือทำอะไรก่อนอ่ะ เหมือนจะดูหยุดดูความสัมพันธ์จนกว่าจะมั่นใจนะคะ เก้าเหรียญเขาเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์มากๆคนหนึ่งนะคะ เป็นคนหล่อคนสวยนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะทำงานเก่งนะคะ เออเป็นคนที่มีเงินมีทองมีฐานะในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยแคร์ใครนะ แล้วก็มักจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองอะค่ะ เขามักจะหวงชีวิตอิสระของเขาอะเขาจะไม่ชอบให้ใครแบบเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของเขามากสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะห่วงความโสดหรือว่าห่วงพื้นที่ส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เวลาที่เขาสบตาคุณอะเขารู้สึกอย่างไรนะคะ The Star เหมือนมันมีแสงสว่างอะไรบางอย่างเนาะดูเป็นประกายเชียว Death ห้าเหรียญ อืม The Sun คุณอย่าเพิ่งคิดว่า Death มันไม่ดีนะ ถ้านุ่นดูในไพ่กองเนี้ยนุ่นรู้สึกว่า Death เนี้ยเป็น Death ดี คือพอเขาสบตาคุณแล้วอ่ะเหมือนบางทีเขาท้อแท้ในชีวิตเนาะดูหม่นๆในชีวิตหรือแบบเพิ่งเลิกเพิ่งลาเลิกลากับใครมาจบความสัมพันธ์มาพอเขาสบตากับคุณปุ๊บรู้สึกเหมือนแสงสว่างในชีวิตกำลังเกิดขึ้นรู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้เกิดใหม่ตัวเองมีชีวิตใหม่นะคะรู้สึกมีความหวังอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะหรือถ้าคุณทะเลาะกันเนี่ยพอสบตากันปุ๊บเขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังมีหวังอยู่นี่นายังสามารถคืนดีกันได้ยังสามารถเคลียร์ใจกันได้นะคะยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เขามีแรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างนะคะหรือรู้สึกว่ามีพลังเวลาที่สบตากับคุณอะความรู้สึกเขารู้สึกแบบหลงไหลคุณอาจจะมีเสน่ห์มากๆแล้วเขาเองเนี่ยละสายตาจากคุณไม่ได้เลยมันเป็นความรู้สึกที่ชื่นชมอะพอได้สบตากันแล้วรู้สึกชื่นชมรู้สึกแบบไม่อยากละสายตาไปไหนนะคะแล้วรู้สึกมีพลังบางอย่างอะมันมีไฟอะค่ะรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋าเหมือนแบบมีพลังมีความเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งหรือดูสดใสขึ้นเยอะเลยอะพอที่สบตากับคุณอะนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วหลังจากสบตากันเนี่ยเขาจะทำอะไรนะคะ จะทำอะไรหลังจากที่สบตากัน จะมีจิกเชียนใช้ความสามารถทั้งหมดที่เขามีเลยนะคะ หนึ่งเหรียญพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์นะคะ เขามีความแบบคิดมากเนาะว่าจะทำยังไงดีให้ความรักความความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้นะคะทำยังไงที่จะให้ความรักความสัมพันธ์มันมีการเริ่มต้นนะคะหนึ่งเหรียญเขาอยากจะจีบคุณทันทีที่แบบละสายตาหรือว่าสบตากันแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่เขาตามหาเขาจะต้องทำอะไรทุกสักสักอย่างอะเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อเพื่อให้แบบเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เออหรือเขาจะใช้ทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะแบบถ้าคุณทะเลาะกันจะเพื่อที่จะง้อคุณอะหรือกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ เอ่อถ้าคุณไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะจีบคนนี้อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนนี้แม้เขาจะกังวลใจว่าเขาจะติดติดหรือไม่ติดอะแต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องลองอะ มันต้องลองดูอะค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะแบบได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยนะถ้าคุณก็เล็งๆเขาไว้อยู่เหมือนกันบอกเลยว่าเขาก็ชอบคุณรู้สึกชอบคุณเหมือนที่คุณชอบเขานั่นแหละ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามีเสน่ห์มากๆอะค่ะจนบางทีเขาเก็บเอาไปคิดนะคิดมากเครียดกังวลใจนะคะกลัวความรักครั้งนี้มันจะเป็นไปไม่ได้กลัวมันจะมีปัญหากลัวว่าเฮ้ยมันจะไปกันได้หรือเปล่านะคะเขามีความกังวลใจแต่เขาต้องเริ่มต้นแน่นอนหลังจากที่สบตากับคุณแล้วนะเพราะแบบ มันรู้สึกว่า เนี่ยแหละ คนนี้แหละคือคนที่ใช่มันแบบ ถ้าพลาดคนนี้ไปมันเหมือนแบบความหวังในชีวิตมันค่อนข้างที่จะหมดไปเลยนะ เพราะว่าเขามองคุณว่าเป็นแบบ The Sun น่ะแล้ว The Star ด้วยมาคู่กันอ่ะ เหมือนกับว่าเป็นแบบ ดาวที่โดดเด่น มีทั้งแสงสว่างยามกลางคืน แล้วกลางวันนี้ก็มีแสงสว่างนะคะ เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเขาไม่มืดมนอ่ะ หรือเขารู้สึกว่า เขาไม่มีไม่มีวันที่จะท้ออ่ะ ถ้าเวลาแบบได้อยู่กับคุณ เขารู้สึกว่ามองแค่ตาคุณเขาก็มีกำลังใจในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วอะค่ะ นั่นคือความรู้สึกของเขา แล้วเขาก็คิดที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะ ยังไงนุ่นก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณลูกดวงนะคะ ที่ทักมาดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวรายละเอียดในการดูดวงส่วนตัวเพื่อนๆดูใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ แล้วรายได้จากการดูดวงเนี่ยนุ่นก็นำส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาสะสมแต้มบุญด้วยกัน วันนี้นุ่นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย